สวัสดีครับทุกคน 25 ปีแห่งการรอคอย ลูฟี่กับแชงค์จะได้พบกันที่เกาะเอลบัฟ หรือเกาะโรสตาร์ การเผชิญหน้าครั้งนี้อาจเปลี่ยนชะตากรรมของโลกโจรสลัดไปตลอดกาล และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ แชงค์กับลูฟี่คือ2ตัวละครที่มีความสัมพันธ์มากที่สุดในวันพีซถ้าไม่มีแชงค์เป็นแรงบันดาลใจ ลูฟี่อาจไม่มีวันก้าวขึ้นมาเป็นโจรสลัด และหากเขาไม่ได้รับหมวกฟางอันเป็นสัญลักษณ์จากแชงค์แรงผลักดันในการเดินทางของเขาก็คงไม่แข็งแกร่งพอ เมื่อไม่มีสายสัมพันธ์ระหว่างลูฟี่และแชงค์โลกของวันพีซก็คงไม่เป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ความเชื่อมโยงนี้ทำให้แฟนๆตั้งคำถามมาตลอดว่าลูฟี่กับแชงค์จะได้พบกันอีกครั้งเมื่อใดและที่ไหน สิ่งหนึ่งที่เป็นที่รู้กันดีคือการพบกันของทั้งสองจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่ลูฟี่เติบโตเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่พอที่จะคืนหมวกฟางให้กับแชงค์มันเป็นคำสัญญาที่ถูกกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องและจะต้องได้รับการเติมเต็มเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามยังมีความเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานั้นอาจไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้เพราะลูฟี่อาจยังต้องเติบโตอีกมากก่อนจะถึงจุดที่เขารู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งพอที่จะคืนหมวกฟางกลับไปให้แชงค์ซึ่งหมายความว่าการพบกันของทั้งสองอาจยังอยู่อีกไกล ตลอดการเดินทางของลูฟี่แชงค์เป็นบุคคลแรกที่ทำให้เขาเข้าใจว่าโจรสลัดที่แท้จริงควรเป็นอย่างไรเขาไม่ได้เป็นแค่แรงบันดาลใจแต่เป็นต้นแบบที่ลูฟี่เคารพมากที่สุดแม้ว่าตัวแชงค์เองจะไม่ได้พยายามผลักดันให้ลูฟี่ออกเดินทางแต่ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นของเขาส่งต่อถึงลูฟี่โดยตรงนอกจากนี้การที่ลูฟี่บังเอิญกินผลโกมุโกมุก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นอย่างที่เป็นทุกวันนี้ การที่แชงค์มอบหมวกฟางให้กับลูฟี่ไม่ใช่แค่เป็นของขวัญหรือเครื่องหมายแห่งมิตรภาพแต่มันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ในตัวเด็กคนหนึ่งที่เขาเชื่อว่ามีศักยภาพจะเปลี่ยนแปลงโลกได้มันเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นที่แชงค์มีต่อลูฟี่และเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูฟี่ถือว่าหมวกใบนั้นเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของเขานี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการคืนหมวกฟางให้แชงค์จึงต้องเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายที่สุดในเรื่อง ถึงแม้การพบกันของแชงค์และลูฟี่จะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่คำถามสำคัญคือมันจะเกิดขึ้นที่ไหนมี2สถานที่ที่เป็นไปได้สูงนั่นคือเกาะเอลบัฟและเกาะโรสตาร์เอลบัฟเป็นเกาะที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องราวปัจจุบันและยังมีความเกี่ยวข้องกับแชงค์อย่างชัดเจนด้วยความที่เกาะแห่งนี้มีสายสัมพันธ์กับชาวยักษ์ซึ่งเชื่อกันว่าเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับแชงค์ทำให้เกิดความเป็นไปได้สูงที่แชงค์อาจปรากฏตัวที่นี่แต่ในขณะเดียวกันถ้าการพบกันของทั้งสองอาจเกิดขึ้นเร็วเกินไปมันอาจทำให้ความหมายของการคืนหมวกฟางลดลงไป อีกทางเลือกหนึ่งที่ดูเป็นไปได้มากกว่าคือเกาะโรสตาร์ซึ่งเป็นเกาะรองสุดท้ายก่อนจะถึงเกาะลาฟเทลที่นี่เป็นจุดบรรจบของเส้นทางทั้งหมดในโลกใหม่และเป็นจุดที่โจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดต้องมาพบกันก่อนมุ่งหน้าไปสู่วันพีซหากการพบกันของแชงค์และลูฟี่จะเกิดขึ้นในช่วงท้ายของเรื่องเกาะโรสตาร์อาจเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากที่สุดเพราะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ลูฟี่เติบโตขึ้นอย่างเต็มที่และพร้อมที่จะคืนหมวกฟางให้กับแชงค์ตามคำสัญญา อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องพิจารณาคือ ความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับตัวแชงค์เอง แม้ว่าลูฟี่จะเคารพแชงค์อย่างมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการพบกันของพวกเขาจะเป็นไปอย่างสงบสุข หากแชงค์มีบทบาทสำคัญในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลโลก หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มภาคีอัศวินเทพ สิ่งนี้อาจนำไปสู่การปะทะกันระหว่างทั้งสอง ซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเรื่องราว นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจทำให้การพบกันของทั้งคู่ ต้องถูกเลื่อนออกไปจนกว่าทุกอย่างจะพร้อม สิ่งสำคัญที่สุดคือ แชงค์เป็นตัวละครที่ถูกเก็บงำความลับไว้มากที่สุดในเรื่อง และการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาจะต้องเป็นจุดสำคัญที่มีผลต่อเรื่องราวโดยรวม ดังนั้น ถ้าเขาปรากฏตัวเร็วเกินไป อาจทำให้การรอคอยที่ยาวนานของแฟนๆสูญเปล่า การให้เวลาลูฟี่เติบโตขึ้นจนถึงจุดที่เขาแข็งแกร่ง พอที่จะพบแชงค์ในฐานะโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่จะทำให้ฉากนี้มีพลังมากขึ้น แต่ยังช่วยให้มันกลายเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวันพีซ หากการพบกันของพวกเขาเกิดขึ้นที่เกาะเอลบัฟ มันอาจเป็นการพบกันที่ยังไม่สมบูรณ์ และเป็นเพียงการปูทางไปสู่การพบกันที่แท้จริงในภายหลัง แต่ถ้าเป็นที่เกาะโรสตาร์ มันอาจเป็นการพบกันที่เกิดขึ้นเมื่อทุกอย่างมาถึงจุดสำคัญ และเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการคืนหมวกฟาง ในท้ายที่สุด ไม่ว่าแชงค์และลูฟี่จะได้พบกันที่ไหน มันจะเป็นหนึ่งในฉากที่ทรงพลังที่สุดในวันพีซอย่างแน่นอน หลังจากรอคอยมานานกว่า 25 ปี แฟนๆ อาจต้องอดใจรออีกหน่อย แต่เมื่อวันนั้นมาถึง มันจะเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ตราตรึงใจที่สุดในประวัติศาสตร์ของซีรีส์นี้ เพื่อนๆคิดยังไงกับวันแห่งคำสัญญา ลูฟี่จะได้พบแชงค์ที่ไหนในวันพีชมาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ